มาดูผู้ที่ต้องไปช่วยเหลือเงินในกระเป๋าเหมือนกันอย่างเกษตรกรที่ตอนนี้รายได้ของเป็นราคาสินค้านะคะก็ตกต่ำลงไปราคาสินค้าเกษตร
ครับ
ดังนั้นค่ะหลังจากที่รัฐบาลนะคะมีมาตรการที่จะช่วยเหลือชาวนาอย่างเร่งด่วนค่ะก็จะมีการเกาะติดการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาด้วยเพื่อให้เป็นไปอย่างโปร่งใสนะคะด้านคุณเลอศักดิ์ ริ้วตระกูลไพบูลย์ค่ะเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรหรือว่าสศก.เปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะ 3 เดือนแรกให้เน้นเพิ่มรายได้ให้แก่ผู้มีรายได้น้อยโดยให้เงินช่วยเหลือต้นทุนการผลิตค่ะไร่ละ 1,000 บาทแก่ชาวนาที่มีที่ดินไม่เกิน 15 ไร่จำนวน 1,800,000 ครัวเรือนและชาวนาที่มีที่ดินมากกว่า
ครับ
15 ไร่อีก 1,600,000 ครัวเรือนค่ะแต่ถ้ามีที่ดินเกินกว่า 15 ไร่ก็จะช่วยเหลือไม่เกิน 15,000 บาทนะคะตรงนี้เองได้มอบหมายให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมมือกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.จัดทำทะเบียนชาวนาให้ถูกต้องเพื่อจะได้รับประโยชน์โดยตรงและทั่วถึงซึ่งทางกระทรวงเกษตรค่ะก็มอบหมายให้สศก.ดำเนินตั้งกรรมการดูแลตรวจสอบโดยคณะกรรมการชุดนี้ก็จะมีคุณสมปองอินทองรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานเพื่อกำหนดหลักเกณฑ์แนวทางปฏิบัติในการจัดทำทะเบียนชาวนาให้ครบถ้วนโปร่งใสและเป็นธรรมด้วยค่ะก็คือถ้าจะทำให้โปร่งใสเนี่ยก็ต้องมีการตรวจสอบการจัดทำทะเบียนออกใบรับรองกำหนดวิธีการจ่ายเงินของเกษตรกรให้ถูกต้อง
ครับ ครับก็บอกว่าปัจจุบันนะครับมีบรรดาชาวนา
ค่ะ ค่ะ
ลงทะเบียนเอาไว้แล้ว2,800,000จนถึง2,900,000 คนก็เกือบ3 ล้านคนนะครับก็จะมีมาตรการเพิ่มความเข้มงวดมากขึ้นในการเข้าไปตรวจสอบจะปิดลงทะเบียนสิ้นเดือนตุลาคม 2557 นะครับสิ้นเดือนนี้แต่ถ้าเกิดว่าใครที่
อีกค่ะ
มีเอกสารครบถ้วนไปยื่นก่อนลงทะเบียนก่อนเขาบอกว่าเอกสารครบเนี่ย3 วันก็สามารถรับเงินโอนเข้าบัญชีได้เลยก็จะเริ่มต้น 20 ตุลาคมนี้นะครับ
ค่ะ เนี่ยแหละค่ะถ้า
ไป
30 ตุลาอีกไม่นานนะอีกไม่กี่วันวันนี้ 11 ตุลาคมแล้วนะคะต้องไปลงทะเบียนเพราะกว่าจะตรวจสอบเอกสารต้องใช้เวลาระยะพอสมควร
ต้องรีบนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาต้องตรวจกันว่าตกลงแล้วเป็นชาวนาตัวจริงคือทำนาจริงๆหรือว่าเป็นเจ้าของที่ดินที่ปล่อยให้เช่าแต่ว่ามาสวมสิทธิ์เป็นชาวนา
ค่ะ อ๋อ ค่ะ